พระก็จะมีอยู่สองประเภทอีกหน่อยหนึ่งก็คือว่าอย่างเราอยู่วัดอยู่วาเนี่ย คำว่าสงเคราะห์ประโยชน์ สงเคราะห์ประโยชน์นี่ก็คือ ปัดกวาดทำความสะอาด รับกฐินรับผ้าป่ารับสังฆทานให้พงให้พรเข้าไป อยู่แต่อย่างนี้จนแก่ตายอันนี้เขาเรียกว่าพระสงเคราะห์ประโยชน์ ก็ได้มากได้ผลอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้านิพพาน กับพระเอาเขาเรียกว่าพระเอาเวรเข้าตัว ก็ดูไม่ยากหรอก ถ้าพระเอาเวรเข้าตัวนี่ คือ อยากร่ำอยากรวย ชกชวยหาผลประโยชน์ ไม่ละอาย ไม่ถือโทษ กับสิ่งไหนๆหวังเพียงแค่ ได้จตุปัจจัย มาเลี้ยงกาย ในขณะที่ดำรงชีวิต มันจะเกิดความโลภ พอมันเกิดความโลภขึ้นมามันก็จะไปไปมามามันก็จะนั่นแหละมันก็จะไม่แบ่งน่ะ
คือมันก็มีแบบว่ามาบิณฑบาตเขาก็โหอยู่มา กลางคืนอ่ะ ฉันมาม่าจังซี่นะค่ะแล้ว เขาก็อยากใส่บาตรเลยจังซี่นะมันขัดกันกับว่าคำให้ทานบ่นั่นนะนี่เพราะว่า
โอ้
ทานใส่เขาคิดว่าเขาใส่ให้ทานเพื่อละ ความตนีของเขาเฉยๆแต่ว่าผู้รับ เพิ่นสิเป็นจังใดก็สร้างเพิ่นบ่หรือจังใดนั่นนะนี่ยังถูกใจอยู่
คืออันนี้มันก็จะอยู่กับที่ว่าเช่นอย่างกรณีอ่ะ ถ้าว่ากรณีอันนี้เราก็มันจะต้องมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่ง รู้แล้วใส่ บางคนเขาบอกว่ารู้แล้วไม่อยากใส่เพราะไม่ใช่เครือญาติ
คือมันจะเป็นการส่งเสริมให้เพิ่น เหมือนเขาผิดแต่เรายังไปสนับสนุนให้เพิ่นได้กินได้อยู่ จังซี่น่ะนะแต่ว่าเพิ่นมีส่วนดีบ่ตรงนั้นเฮา ก็บ่ฮู้ว่าดีคืออิหยังส่ำใดเพิ่นอาจจะไป อย่างมีคนตายเนาะเพิ่นก็ไปเทศน์อิหยังจังซี่นะค่ะก็ถือว่าเพิ่นดีบ่จังซี่นะมันยัง คิดอยู่นั่นนะค่ะ
โอ้ มันอย่างนี้เด้คืออุปมาให้ฟังว่าเขาเปรียบให้ฟังนะว่า คือ อย่างเณรเนี่ย เขาบอกบวชหน้าไฟ แต่เขายังไม่ทิ้งนิสัย ยังไม่ละอดข้าวเย็น แต่พอญาติโยมมา สายตาพบเห็น เณรกินข้าวเย็น ดูบางครั้งดูแล้ว กับไม่ชิงชัง เพราะว่า เขายังเป็นเณรอยู่ เขายังไม่เลิกทิ้งนิสัย
ทำวัดนี่มันก็จะหยอกกันล่มตึงในขณะที่ครูบาอาจารย์ท่าสวด มันก็จะหยอกกันเล่น <laughs> แต่ว่าก็เหมือนบางคนเขาก็หัวเราะนะแต่ว่าเราก็นั่งเฉยๆ แต่มีความคิดว่าเสียดายโอกาส ที่ทำไมเขามาอยู่ตรงนี้ทำไมเขาไม่รีบคว้า
ใช่ โอ
ครูบาอาจารย์พาทำ
้เอาอย่างนี้ มาอย่างนี้เราต้องบวชก่อน จริงๆเราต้องบวชเอง ถ้าเราบวชแล้วเนี่ยเราจะรู้อุปนิสัยเราจะรู้อารมณ์ที่ เขาเป็นมา
เข้าใจในเด็กด้วยค่ะเข้าใจเขาเล่นเขาอย่างนั้นนะแต่ว่ามันจะมีบางคนที่เขาเห็นแบบว่าทำไมเณรรูปนี้เพิ่นนิ่งได้นะเป็นบุญเก่าของเพิ่นบอกในขณะที่
บุญเก่าบุญเก่า
เป็น 7-8 รูปอย่างนี้หยอกกัน อยู่นะขณะคนอื่นญาติโยมสวดมนต์นี่สินะคะแต่สิ่งที่เราเห็นนี่มัน ทำไมคนอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้เขานิ่งเขาน่าศรัทธาเขาน่าเลื่อมใสเนี่ยไว้ได้เรียกกันนะสินะ
แต่ว่าเอาอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากรู้ใจเขานี่ เราจะต้องบวชให้ได้เป็นอาจารย์ก่อน แล้วเรา จะมองทะลุอารมณ์ทุกต่อ ทุกคนเลย ว่าโอ้อันนี้ย้อนย้อน ทำไม คือบางคนล่างบาตรดีบางคนอยากสวดมนต์บางคนอยากล่างบาตรบางคนอยากพักอยากซักจีวร บางคนก็อยากจะปัดกวาด คือความขยันไม่เหมือนกัน เพราะขยันไม่เหมือนกันขึ้นมาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องแยกว่า คนเนี่ย มันประเภทมาไม่เหมือนกัน แต่เราเป็นอาจารย์เราจะต้องใช่คนให้มันถูก ใช่คนให้มันถูก แต่ที่สำคัญที่สุดเราต้องบวชให้ได้ บวชเพื่อดู บวชเพื่อต้องการรู้ใจคน รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อะไรที่เราไม่อยากที่เราไม่เคยรู้ จะต้องบวชก่อนบวชแล้วเราจะได้รู้ทุกอย่าง
แล้วผลจากการกระทำของเณรแต่ละที่เพิ่นเป็นเนี่ยมันจะมีวิบากไหมในภายภาคหน้าหรือมันเป็นแค่
โอ้
ช่วงเด็กเฉยๆเนี่ย
จะมีไหม คือจริงๆแล้วถ้าเราไปพูดถึงคำว่าสิ่งเหล่านั้นนี่มันก็จะทำให้เราเนี่ยไปหักหาน้ำใจเขา ในฐานะที่เราเป็นอาจารย์เนี่ยเราต้องพยุงเขา เราให้เขาเนี่ยมีโอกาสให้เขาอยู่ใน ใบเนี้ยยังมีความสุข เช่นอย่างบางกรณีนี่ มีมาก่อนนะ เรามีตู้บริจาคอยู่ตรงนู้นนู่น ตอนกลางคืนนี่ มันมีไอ้เณรอยู่คนหนึ่ง มันเอาไอ้กาวนี่มาติด <laughs> พอมาติดขึ้นมาเสร็จปั๊บมันก็เอามาซองมาออก มันเอาปัจจัยออกแล้วมาเอาซองมาใส่คืน เพราะว่าซองบางอันก็ 4,000 5,000 บางทีก็ 2,000 3,000 ในตู้บริจาคมีแต่ซองเปล่า แต่เหตุที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าหนึ่ง เขาผ่านเรื่องราวแห่งความอดอยากมามากหลายภพหลายชาติแล้ว ไอ้พอแต่เขามาเกิดในโลกมนุษย์เนี่ย เขายังไม่หมดเรื่องราวของความอดอยาก
ยังติดตามมา
ฮะ
ยังติดตามตัวเขามา
ใช่ไอ้วิบากแห่งความอดอยากน่ะยังติดตัวเข้ามาถึงชาตินี้ และคนที่สองนี้ ของโบราณของพ่อนี่มันเยอะเยอะมากเลยตรงนู้นก็มี กลางคืนนี่ไม่ไปไหนดอกเอาไปใช้อันดวงหนึ่ง ไปใช้ดวงหนึ่งเลย คือมาเสียบมาดูเลยว่าของเก่าตรงไหนราคาแพงจะเก็บเอาไป บางทีของเก่าก็หายหมด อะไรเป็นเหตุ สืบเนื่องมาจากว่า มันเหมือนกับว่าในจิตวิญญาณของเขาในโลกของเขานั้นเนี่ย เขาไม่เคยพบปะกับคำว่าความสุขและความสมบูรณ์ ในชีวิตจิตใจของเขา เขารู้แต่เพียงว่า เขาจำเป็นต้องอยู่ให้ได้กินให้อิ่ม แล้วตื่นเช้าขึ้นมาเขาก็จะต้องอยู่ให้ได้กินให้อิ่มแล้วเขาก็จะคือเขาต้องการเพียงแค่ความสุข ฉะนั้นคำว่าเณรเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องไปดูว่า พบก่อนในอดีตชาติของพวกเขานี้เนี่ย เขาคงจะ คือมันยังสร้างกรรมมาไม่หมดนะ แต่ที่เขามาเกิดเนี่ยเพราะมันได้รอบที่เขาต้องมาเกิด แต่บังเอิญว่าความสะอาดของจิตของเขาเนี่ยเขายังสร้างมาไม่จบ พอแต่มาอยู่วัดเราขึ้นมาปั๊บนี่ ของติดไม้ติดมือเขาไปหลายชิ้นเลย หมดเลย อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่า ในโลกที่เขาส่งมาเกิดเนี่ย มันไม่ใช่โลกของความสมบูรณ์
สมบูรณ์สำหรับเขาตัวเขาเอง
มันไม่สมบูรณ์สำหรับเขา
แต่คนอื่นเขา มั่งมีสีสุขเขาจะดี
ไม่พบมันไม่เหมือนกัน พบที่เขามามันอดอยาก พบมามันอดอยาก เพียงแต่แค่ว่า เราต้องมีให้เหลือเฟือ มีอาหารให้เหลือเฟือ มีเงินให้เหลือเฟือ
เขาถึงจะพอ เขาถึงจะหยุด
มันถึงจะหมด มันถึงจะอิ่ม เราจะต้องมีให้เหลือเฟือ เราจะต้องสร้างทานบารมีให้มันเหลือเฟือ ถึงพวกนี้จะอิ่ม